โอ้ยเป็นยังไงเนาะบัด
บอกเป็นอย่างไรอ่างจะลนไหมเถอะ
เอา ปาดกลัวไปมึงผ่านแล้วไหมซีซันนี่ไหม
ไม่เคยพลาดวันเวลาที่จะเงินออกไม่เคยพลาด
<laughs> มาอย่างนี่
เอา ช่างกล้าถามเถอะ เมื่อนี้มือเงินออกเลยครับ
แต่มึงเงินออก
กระจายแต่แม่บัน
บอแมนคนอื่นเขาเบิกไปตอนนี้คือเหมือนเวลาจ่ายเงินเหรอดิกำนันแพ้
เอา พอทำก็ตื่นเนี่ย
ป๊า ดตรงก็เตือนนะ
เอามันมีงานแล้วมาเฝ้า
โอ้ย
มันก็ตื่นปืนเบิกเรื่องของเขาแล้วเขาไปทั้งไหนแล้วมูไหม
โอ้ยเนาะ เจ้ามือล่ะ เจ้ามือยังงานน่ะ
สองยกสิบสี่มือ
สองยกสิบสี่มือเดี๋ยว
สิบสี่มือหักออกสองมือเพราะว่า
เดี๋ยว
มือยกไปเลยจากบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่มือ หักออกสองมือ
เพราะมันเป็นมือยก
เออกูเข้าใจอยู่
ก็ได้สิบสอง
เดี๋ยวกูพูดก่อน สิบสี่มือ หักออกเท่าไหร่ก่อน
ก็สิบสองมืออะไรเลยสิบสองมือ
สิบสองมือ อืม คูณ สิบสอง
สิบสองสิบสองเป็น
โอ้หมื่นสองคนนี้นี่
แน่นอน ไม่เคยขาด
ป๊าดพี่น้อง คะแนนแค่ได้ขาดตัวหมื่นสอง
ขาดก็ไม่ขาดและไม่เคยลา
ไม่เคยลา
ไม่เคยตกสากและไม่เคยเบิกล่วงหน้า ยังเบิก
<laughs> ก็บ่เคยตกอยู่หลังๆมานี่บ่ตกไอ้ก็ได้ย่องอยู่แท้
แน่นอน และไม่เคยเบิกล่วงหน้าด้วย
ไม่เคยเบิกล่วงหน้าด้วย
ได้
เห็นบ่ กูบักขาดยกหางว่าเนี่ยคนเดียวหมูเนาะ
เอาขอใบเศร้าก็ไปร้อยนะ
ฮะ
ใบเศร้าก็ไปร้อย
เออกูจะนับแต่ปนี้ล่ะ อืมได้แค่อย่างแน่นอนล่ะคุณ ได้คักๆล่ะ หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพัน
ขอนับเอาวะ ขอนับเองวะ
ฮะ
ขอนับเองวะ
กูสินับใครเอง ยากๆกว่านั้น
มึงอย่าไปไหนเนาะ
กินอีหยังล่ะนั่น
ยัง
มึงกินอีหยังอ่ะ
กาแฟครับป่า ร้านโก
เดี๋ยวเบิ่งประมาณมาเท่าไหร่
โอ้ยหมื่นสองกันจักใบอ่ะ สิบ ร้อยยี่สิบใบอันใบร้อยน่ะ
บ่บ่บ่ได้นับปานนั้นดอกมันยากปานนั้นเฮาเข้าใจกันอยู่ เจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบหมื่นหนึ่งแล้ว
เออนั่นแหละ
หมื่นเท่าไหร่ก่อนนะ
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพัน ฮัลโหลแม่ ครับ แม่แม่แม่ แม่นี่บอกแม่อยู่น้ำหนูนี่ ครับ หนูเช็คแล้วหนูเช็คแล้วค่าตัวมันนี่สอง
หมื่นสองสอง
ค่าตัวมันนี่หมื่นสอง แม่ครับ ครับ หมายถึงว่าฮะ หาเงินอีหยังครับ โอ้ แม่ เดี๋ยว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 ฟังนะเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวโทษครับ เดี๋ยว แค่ มึงยืมน้องหาพันเดียว อ่า คือคือเดี๋ยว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 หนูหักไป อาจจะหมื่นสองครับตัวมันนี่สิบสี่งานหักออกสองงานงานยกเนาะ มันจะเป็นเงินหมื่นสองมาดีหักไปหาพันครับหาพันโอเคครับ เอาอันให้ออนหัก หักออกจากค่าตัวเล่มป่ะครับ อ่าโอเคโอเคโอเค ครับครับครับเอาโอเคครับไปสี่พันนะครับบวกกับหาพันเนาะ
เออของแม่แตงเราเราไป จ่ายค่ายก แม่ สามพัน
เนี่ยแต่อีกสามพัน
แม่น เราก็บอกอยู่ไม่ได้ที่เมามันเนี่ย
เรานอนหลับเรานอนหลับ
ตอนเดือนละของแม่แตงสามพัน
ครับมัน เป็นหมื่นสองก็คือเสมอภาคแล้วเนาะก็คือสิเมื่อเท่านี้ติแม่
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ยังหอยดิ
ฮะ
เขาไม่ยังหอยอ่ะมันเอาเราอีกสองพัน
โอ้
เอามาให้เราเนี่ยทางไว้
บวกไม่หวยสองพัน
เนี่ยทางไว้เราเนี่ย สองพันเนาะ
หมื่นสี่เป็นหมื่นสี่ครับจากค่าตัวหมื่นสอง
เอาเอาคือสิได้บัดผู้ใดสิบ่ได้ เอาใส่เราให้แม่หอยก็แม่แก่ ได้วันก้อนก็ได้บัดนี้ของแม่
บ่แม่
เอาเอาเท่าที่เหลือ
เอาตอนที่เดือนมาครับเรามีอีกอยู่บ่แม่
อัน เบิดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ว่ากันนั่นแหละแต่ว่าก็คือสมมติว่าเงินค่าตัวหมื่นสองบ่
ครับ
หมื่นสี่ก็เอาให้แม่สามพันแล้วเงินสองพันให้มันแม่ที่ลบไปก่อนก็ได้
เงียบก่อนไหมเนาะ
เอาเงินแม่ห้าพันนั่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็เอาให้แม่ก่อนสามพันก็ได้มันติดลบแม่ไปสองพันเงินมันบ่พอ
เอาโอเคลบลบออกสามพันลบออกสามพัน
เออเอาไปวันสี่พัน
อ่าโอเค
ของแม่แต่สามพันของแม่หอยอีกสองพันเป็นหมื่นสองพอดีแล้วติดให้มันห่างแม่ไปสองพันก็ได้
ค่าไปสองพันก็คือก็คือว่าไง โอเคจากค่าตัวหมื่นสองตอนนี้นี่ก็คือต้องได้จ่ายกระดันแพ้นี่แค่ พันหนึ่ง
จ่ายไปเลยเหรอ
เอากระจายมาพันหนึ่งเพราะว่าเจ้าเจ้าติดลบก่อนก็ได้ไง มันไม่ก็เลยเหลือจำนวนอยู่พันหนึ่งอยู่
ร้อยแม่ห้าพัน
ฮะ
เงินแม่ห้าพันเอาไม่แม่ก่อนสามพัน
เอามาให้แม่ก้อนสามพันนะนะ
สองพันลบไป เออ
หนูได้จีแยกให้แม่ก้อนนี่สามพันแล้วบัดนี้พ่อพ่อพ่อหักออกสองพันแม่นบ่
อ่ะ เออ
ให้แม่ให้ก็ได้แพ้เป็นหนี้แม่แม่นบ่
เนี่ย
ภายในหมื่นสองนี่
เออ
แมนภายในหมื่นสองที่กำนันแพทย์จะได้รับนี่กำนันแพทย์จะได้พันหนึ่งเด้นี่
เอา ที่ได้พัน
ก็ได้พันหนึ่งโต๊ะกะหัก
เออแล้วก็เจ้าว่าแล้วแล้วก็เจ้าสิหาแต่ว่าเอาไปเอาไปสามพันก็ได้
โอเคโอเค ครับครับครับ
ดี
ครับ มันนี่บัญชีอยู่นี่เนาะเบิกล่วงหน้าไปหมื่นเอ็ด หมื่น หมื่นเอ็ด ติดลบ แปดพันกว่าบาท อัน อีจ้าจังไหนนี่สิโอนให้หรือว่าไหน
ก็หาไม่ยี่หน่อยก่อน
เอา มันยาก รอบุญ จังไหนนี่กันนั่น ฮัลโหลแม่ฮัลโหลเอากระดานแพทย์จะคุยนะเอา
ว่านะ เจ้าคือบ่โทรมามื้อแลง เงินหมื่นสองกำลังสินับให้ข่อยแหมเจ้าโทรมามื้อแลงก็ได้ โอ้ยชีวิตหนอชีวิต โทษกับโทษถือยามคักเนาะ
กูขึ้นพ่อพอดีเนาะ
มันก็ขึ้นพ่อถือโคตรเพื่อนกำลังสินับก็ได้ข่อยได้หมื่นสองเอาไปเอามาข่อยเป็นหนี้แปดพันเอา
แปดพันอะไรมันมันเป็นหมื่นกว่าผมกูบอกพี่ได้มั้งหันนี่
เจ้าเป็นหยังเจ้าเออโทษมื้อแลงจังโทษก็ได้ดอกเออ ก็บ่ว่า เงินหมื่นสองข่อยสิเข้ามาเดี๋ยวนี้น่ะ
เอาบอกว่าซื้อของเขาบอกเขียนบ่รู้จักเราเวลาใดเวลาใดก็ได้
เจ้าซื้อของอยู่ร้านไหนเจ้าทาข่อยอยู่หันมะพร้าวสองแสงข่อยจะนำไปล้างหน้าเจ้าเดี๋ยวนี้ มะพร้าวสองแสงมันขึ้นเนี่ย
โอ้ย แต่เวลา
โถเวลา เมื่อมือนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ เจ้าไปยังจะมาเลือกชั่วโมงที่สาม
เอามึงจะไปบาเราดิเราหักหนี้ให้มึงนี่สองพัน เราขอก่อนสามพัน
กะแมน
บัดนี้กูถามก่อนว่ามึงไปยืมไอออสจะไม่ให้หอยไปเฮ็ดหยัง
มันสิบ่ยืมจะได้เงินบ่ออกตามเป้าจักเที่ย
บ่ออกตามพระเจ้าจิมหามือออกที่นึงก็ออกให้ตลอด
บ้าติปกติมันต้องเจ็ดมือออกเที่ยนึงที่สิบสามมือออกเที่ยนึงจะเอาอีหยังสิแตก
ไม่ใช่กำนันแพนเธอมีรายได้อยู่แล้วแหม
ได้ได้มองใดเล่นไฮโลช่วงนี้มิแต่เสีย มันบ่มีรายได้ในช่วงนี้เล่นไฮโลมิแต่เสียในช่วงนี้
กูก็บอกเลยว่าเศร้าเด่นอย่าไปหาเด่น
กับบ่ได้ยางเล่นจักเที่ยมีแต่เศร้า
โอ้ย แม่ แม่ ตัวระว่างเลยกำนันแพ้โอนโอนอาจากงงนี่ มันมาเป็นแปดพันไม่หมื่นกว่าบาท
โอนค่าหยัง
อะโอนที่ติดลบนี่
จักบาทมันมันจักบาทหมื่นเท่าไหร่
อ่า เบิกล่วงหน้าไปแล้วแบบหมื่นเอสมาพ่อ
บ่เคยติดลบแม่นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ติดลบบ่
แม่น
ติดลบคือ
หมื่นเท่าไหร่
เป็นเงินแปดพันกว่าบาท
แปดพันเท่าไหร่ บ่พอนั่น ยอด
แปดพันทวน
แปดพันส่วน เจ้าซ่อมข่อยมาอีก สี่หมื่นสอง
ฮะ
สี่หมื่นสองเจ้าซ่อมข่อยมา
ซ่อมตั้งไหน
ให้มันเป็นห้าหมื่นจังจำง่าย
โอ้ย
เอาแปดพันเจ้าจำได้ป่ะเอาวันนี้ว่าเอามันเป็นหนี้เท่าไหร่เนาะอันนั้นขันเงินจำนวนหลายเจ้าที่จำง่ายบักคักเลย เจ้าสอบข่อยมาโหลดสี่หมื่นสองน่ะ
สี่หมื่นสอง
แม่น สี่หมื่นสองมันจะเป็นห้าหมื่น
สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นสอง
แม่นเท่าไหร่กัน
เอาเอาเอาไว้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถึงงง
สามเอามามาสามหมื่นสองมันจะเป็นสี่หมื่นมั้ย สามหมื่นสองมันเป็นสี่หมื่น
เป็นสี่หมื่นเอาสิ
ได้ มันมันเป็นเงินจำนวนหลายมันจังจำไง
หนึ่งสองเป็นสี่หมื่น เป็นห้าหมื่นนี่เอาไปดิ
เออเอา เออน่ะมันยังจำง่ายเองวะ
เดี๋ยวบอ
แม่น
เดี๋ยว
เอาสมมติเขาเป็นตีลบเจ้าแปดพันนั่นวะเขาเป็นหนี้เจ้าแปดพัน เจ้าลืมเลยกันแปดพันพันมันเงินเงินเงินจำนวนหน่อยเจ้าบ่ใส่ใจเด้เออกันว่าเออกำนันแพนตีลบของเขาหาหมื่นเด้อเจ้าสิจำง่าย เอาสั่นละครับ
เอาอันเงิน เงินมันจะเป็น มันจะเต็มมาย่างเดียวเลยผมก็
บ่ยังจังไหนอย่าไปโทรหาเราเรานอนแล้วมันยังนู่นน่ะเท่า แต่ทั้งนั้นล่ะหาหมื่นก็เป็นหนี้เจ้าหาหมื่นเท่านั้นล่ะ นี่มึงจะจื้อ หลายๆบ่ของว่า
อย่าง